ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ตำรวจพัทยาสนธิกำลังฝ่ายปกครองเทศกิจลุยตรวจลักลอบปล่อยเสื่อเช่าหาดพัทยาหลังเจอพยองกลางชักมีดไล่แทงเจ้าหน้าที่ โดยนายวีกิจมานะโรจน์กิจนายอำเภอบางละมุงนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่เทศกิจเมืองพัทยาและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำรวจชุมชนสภ.เมืองพัทยาเดินเท้าสุ่มตรวจสอบกลุ่มนักท่องเที่ยวและกลุ่มคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์จากพื้นที่สาธารณะเช่นปล่อยเสื่อเช่าลักลอบจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และน้ำกระท่อมซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ไล่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ไม่พบกลุ่มผู้กระทำผิดเหล่านี้อีกทั้งประชาสัมพันธ์ผ่านนักท่องเที่ยวหากพบผู้ที่มีการลักลอบทำผิดกฎหมายให้แจ้งเจ้าหน้าที่ใกล้เคียงเข้าตรวจสอบและจับกุมได้ทันที ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งอุบัติเหตุรถยนต์ชนประสานงากับรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส2รายลงพื้นที่พบรถยนต์หมุนเคว้งข้างถนนคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บพบไรเดอร์ส่งอาหารได้รับบาดเจ็บสาหัสและพบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีก1รายจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลสอบถามคนขับรถยนต์อ้างว่าขับรถออกมาจากซอยมุ่งหน้าออกสุขุมวิทจนมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วแล้วขับแซงพุ่งเข้ามาชนประสานงากันจนรถของตนเองหมุนข้ามเลนไปอยู่ในเลนฝั่งขาเข้าซอยส่วนคู่กรณีทั้งสองคันก็ถูกแรงกระแทกจนล้มคว่ำได้รับบาดเจ็บและรถได้รับความเสียหายเบื้องต้นตำรวจคุมตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายพร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อสรุปหาสาเหตุที่แท้จริง ไปรษณีย์จังหวัดปราจีนบุรีนำตัวแทนพนักงานเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ในแต่ละสาขาทั่วทั้งจังหวัดปราจีนจำนวน 40 คนฝึกอบรมหลักสูตรการซ้อมแผนดับเพลิงและอพยพหนีไฟเพื่อเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจในการดับเพลิงขั้นต้นและการอพยพหนีไฟอย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพเพื่อรักษาความปลอดภัยของพนักงานและทรัพย์สินของบริษัทโดยวิทยากรที่มาอบรมก็มาจากกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองปราจีนบุรีที่จะมาให้ความรู้แนะนำเทคนิคต่างๆทั้งในเรื่องทฤษฎีของการเกิดไฟไหม้การควบคุมสติเมื่อเกิดเหตุการณ์และขั้นตอนในการปฏิบัติอย่างถูกต้องเพื่อให้นำความรู้ไปใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เปิดโครงการบำรุงรักษาต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ อีกทั้งมีกิจกรรมบำรุงรักษาต้นไม้เนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติได้จัดให้มีกิจกรรมบำรุงรักษาต้นไม้ด้วยการพรวนดินใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชโรคแมลงตัดแต่งกิ่งไม้รดน้ำต้นไม้และปลูกต้นไม้เพิ่มเติมทั้งนี้สืบเนื่องมาจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2533 กำหนดให้วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ให้เป็นวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ เพื่อให้ประชาชนร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีพระราชปณิธานอย่างแรงกล้า ที่จะฟื้นฟูความสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชาวแม่ฮ่องสอนเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาดูดาวหางจื่อจินซานบนทุ่งบัวตอง ดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวม โดยดาวหางนี้จะเริ่มมองเห็นในช่วงหัวค่ำทางทิศตะวันตก ใกล้กับดาวพระศุกร์ ทางด้านขวามือก็จะมองเห็นเป็นเวลาประมาณ 45 นาที จากนั้นก็จะเริ่มจางลง และจะมองเห็นได้ตั้งแต่วันนี้ ชัดเจนที่สุดคือวันที่ 24 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบนดอย แต่อย่าใช้ไฟแสงสว่างมาก เพราะอาจจะมองไม่เห็น สำหรับดาวหางจื่อจินซานแอตลาสมีความสว่างปรากฏล่าสุด อยู่ที่ประมาณแมกนิจูด 13.1 คาดว่าจะโคจรเข้าใกล้โลกมากที่สุดในวันที่ 14 ตุลาคม ที่ระยะห่างจากโลกประมาณ 131 ล้านกิโลเมตร จากนั้นจะโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดในวันที่ 28 ตุลาคม ที่ระยะห่างประมาณ 1.2 ล้านกิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะที่เฉียดใกล้มาก พลตำรวจเอกณัฐธร เพราะสุนทร กสทช.ด้านกฎหมาย พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงผลการจับกุมผู้ลักลอบนำสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ให้บริการในไทยลากสายข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 เข้าไปในประเทศเพื่อนบ้าน ระยะทางไกลถึง 5 กิโลเมตร ทำให้เครือข่ายดังกล่าวสามารถกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ รองรับผู้ใช้งานจำนวนมาก เอื้อให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงคนไทยได้สะดวก เทียบเท่ากับการเข้ามาตั้งฐานในประเทศไทย พฤติการของเครือข่ายนี้ถือเป็นการกระทำอย่างอุกอาจ โจ่งแจ้งไม่เกรงกลัวกฎหมาย โดยขบวนการลักลอบพาดสายที่เราจับกุมได้ ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เกรงกลัวกฎหมาย มีความแตกต่างจากเคสต่างๆ จากที่เคยลักลอบลากสายตามช่องทางธรรมชาติ ผ่านแม่น้ำ แต่ครั้งนี้เป็นการลากพาดสะพานข้ามแดน ถือเป็นเคสแรกที่เราตรวจสอบ จึงสั่งการให้ทุกหน่วยที่มีพื้นที่รับผิดชอบ ตามแนวชายแดนประสานการทำงานกับกสทช.ตรวจสอบการกระทำผิดในลักษณะนี้ หากตรวจพบให้ดำเนินการอย่างเฉียบขาดทุกราย ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาผนึกกำลังภาครัฐและพาร์ทเนอร์ เอาใจนักวิ่งสายเซ็กซี่ จัดงานพัทยา International Bikini Beach Race 2024 งานนี้จัดขึ้นริมบีชที่เซ็กซี่และใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่ชายหาดเมืองพัทยา ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา เพื่อเริ่มส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ให้เข้ามาในเมืองพัทยา อีกทั้งเป็นการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ สร้างชื่อเสียงภาพลักษณ์ที่ดี โดยเป็นการวิ่งบนชายหาดในระยะทาง 5 กิโลเมตร เปิดรับสมัครนักกีฬาจากทั่วโลกรวมกว่า 5,000 คน ทุกคนจะได้พบกับแฟชั่นชุดบิกินี่สุดเซ็กซี่ของนักวิ่งชายหญิง รวมทั้งชุดแฟนตาซีที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังได้ร่วมวิ่งและสนุกมันไปกับ Miss Grand Thailand 2024 คอนเสิร์ตแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก และเหล่าอินฟลูเอนเซอร์สุดเซ็กซี่กว่า 100 คน ต้องไม่พลาดเพราะ 1 ปีมีครั้งเดียว แอดมินเบนซ์ผู้ดูแลหมูเด้งโพสต์ผ่านเพจขาหมู and the Gang ว่าขณะนี้ครบ 4 ขา 1 หางของหมูเด้งแล้ว พร้อมเปิดประมูลเร็วๆนี้ อีกทั้งโชว์ภาพแม่พิมพ์ที่ปั๊มเสร็จระบุข้อความ แบ่งเป็นข้างก็ได้นะ ถูกหน่อย หลังมีการแชร์ข้อมูลนี้ไป ชาวเน็ตแฟนคลับต่างแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายคึกคัก ส่วนใหญ่เป็นการแซว เพราะแอดมินเบนซ์ยังไม่เปิดประมูลอย่างเป็นทางการ
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ